ฮ่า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  คุยกันประจำวัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทั้งสามเส้นทางนะคะสำหรับ ในวันนี้นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ คุยกันประจำวันค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงแล้วนะ รายการนี้เอ่อเพราะว่า คือ เหมือนเรา ไม่ได้จับมานานแล้วอะค่ะมา เหมือนเราไม่ได้จับมานานแล้วแล้ว แล้วก็ไม่ได้ลงนานแล้วด้วยนะ อืมก็จะพยายามไปให้บ่อยขึ้นแล้วกันนะคะ เพราะเนื่องจากว่า อืมช่วงช่วงนี้นะ เอ่อเดี๋ยวตอนบ่ายก็ มาไลฟ์สดเดี๋ยวตอน เดี๋ยวก็เอ่อทำคลิปบ้างไม่ทำคลิปบ้าง ต้องขออภัยด้วยนะคะส่วนการอื่นนะคะ ก็สวัสดีเพื่อนๆในเตอเตอนะคะแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆบ้านดอนกับเพื่อนๆบ้านฟ้า ทึกๆสู่ที่จะไปถึงนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่สี่อ่ะไม่ใช่สิ วันนี้ตรงกับวันที่หนึ่งนะคะ หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ นะหนึ่งพฤศจิกายนเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นวันฮาโลวีนไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ตรงกับวันที่หนึ่งพฤศจิกาพฤศจิกายนนะคะเผลอแป๊บเดียวนะ ก็ เผลอแป๊บเดียวนะคะ เผลอแป๊บเดียวก็ จะจะ ครบแล้วนะ จะครบแล้ว คือจะใกล้จะถึง ลอยกระทง อะไรพวกนี้คือมัน ใกล้จะแบบ ไม่ใกล้หรอกคือมันเหมือน สิ้นปีไปแล้วนะคะ ก็ คือมันอ่าอีกอีกไม่กี่เดือนอะ เดือนหน้าก็เดือนสุดท้าย แล้วก็เข้าสู่ปีใหม่เลยทีเดียว นะคะ ก็ ยังไม่รู้ว่าจะได้อ่ามาจัดรายการแบบนี้หรือเปล่านะคะ คลิปนี้อ่าใช้เป็นเสียงแทนละกันนะคะ เพราะว่าถ้าถ่ายวิดีโอเดี๋ยว ไปเห็นหน้าตาประหลาดประหลาดเข้า นี่ยุ่งแน่เลย คือ ถามว่าถ่ายวิดีโอได้ไหมถ่ายได้ค่ะ แต่ เอ่อ ถ้าเกิดเราถ่ายวิดีโอ แล้วสาระน่ารู้ล่ะ จะไปอยู่ที่ไหน แล้วแล้วเอาจริงๆนะคะ ก็วางภาพซ้อนไม่เป็นซะด้วยนะคะยอมรับเลยนะคะ ก็เลยต้องใช้แบบนี้ไปก่อนนะคะ <coughs> นะคะ วันนี้อ่าอย่างที่บอกคือ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้จับรายการนะ เอ่อมันจะครบรอบละเอาจริงๆรายการเริ่มแรกอะจะเป็นรายการคุยกันวันละนิดซึ่งเปลี่ยนชื่อเป็นรายการ คุยกันประจำวันนะคะเอ่อ รายการคุยกันวันละนิดน่ะ เริ่มอัดในวันที่ยี่สิบแปดตุลา นะถ้าจำไม่ผิดนะ เอ่อวันที่แปดตุลานะแต่เราไปจับเอ่อไปอัดที่รายการผิดเป็น เอ่อยี่สิบเก้าตุลานี่แหละนะ นั่นเป็นอะไรที่น่าขำมากๆนะคะแต่มันก็เป็นความผิดพลาดของตัวเองด้วย นะคะ แล้วก็มันก็ ฉลองหนึ่งปีเลยฉลองหนึ่งปีเต็มๆเลยนะคะมันในการจัดรายการของตั๊กนะคะแล้วก็ เอ่อ สามสี่เดือนของการไลฟ์สด ของตั๊กในต่อๆนะคะ ก็ บอกเลยว่า เอ่อ ยังไงเดีย คือ การที่ได้ อัดรายการอะ อัดรายการคนเดียว นะคะ มันทำให้เราแบบเอ่อรู้ความผิดพลาดของตัวเอง นะคะ วันนี้มีสาระน่ารู้ดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะทุกคน นะคะเป็นรวมสาระน่ารู้ไปเลยทีเดียวนะคะสำหรับในวันนี้อ่าก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆในแพลตฟอร์ม อ่า น้องๆในแพลตฟอร์มอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะที่ ที่ส่งสาระน่ารู้มานะคะ เป็นเอ่อเขาเรียกอะไร เอ็ม พี สาม นะคะ แล้วเราก็เอามาเอามาจับในเอามาออกในรายการนะคะ เอามาออกในรายการนะ ช่วงไหนที่ตั๊กไม่อยู่น่ะ นะ ตั๊กก็จะ เอ่อ เอาให้ เอ ไอ น่ะ ให้ เอ ไอ ตัวใดตัวหนึ่งน่ะทำแทนนะคะ เพราะว่าช่วงที่ตั๊กไม่สะดวกหรือตั๊กพูดไม่ได้อะนะคะ จะเป็นช่วงเช้า ซึ่งมันแล้วแต่ว่าเราจะตื่นมาแบบไหนนะ นะคะ นะ ก็จะมาในรูปแบบไหนรายการมันก็จะต้องอัดดีๆนะคะ นะคะ แล้วก็เราก็พยายามทำรายการนี้ให้ดีมีเอ่อมีประสิทธิภาพก็แล้วกันนะคะ เอาละค่ะ ช่วงนี้ไปฟังสาระน่ารู้กันก่อนนะคะ รายการดีๆมีสาระแบบนี้นะคะ ก็เอ่อไปฟังกันก่อนนะคะ วันนี้มีเตรียมคลิปสาระน่ารู้มาให้ได้ฟังกัน จะเป็นไงไปฟังกันเลยจ้า
ฮ่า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 สาระความรู้และเปิดความเข้าใจ
แปด อาหารแนะนำกินตอนท้องว่างมื้อเช้าช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด สำคัญมากที่จะต้องใส่ใจกับสิ่งที่คุณบริโภคเป็นอย่างแรกในตอนเช้า เพราะร่างกายของเราได้อดอาหารมาทั้งคืนและต้องการเชื้อเพลิงที่เหมาะสมเพื่อกระตุ้นการเผาผลาญและระดับพลังงานสำหรับวันข้างหน้า อาหารบางชนิดควรหลีกเลี่ยงเมื่อท้องว่างเพราะอาจทำให้เกิดปัญหาทางเดินอาหารท้องอืดหรือรู้สึกไม่สบายตัว ตัวอย่างเช่น อาหารที่มีฤทธิ์เป็นกรดสามารถระคายเคืองเยื่อบุกระเพาะอาหารและนำไปสู่ภาวะกรดไหลย้อนเมื่อรับประทานตอนท้องว่าง ในทางกลับกันการรับประทานอาหารเช้าที่สมดุลซึ่งรวมถึงโปรตีนไขมันที่ดีต่อสุขภาพและไฟเบอร์ สามารถช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดปรับปรุงสมาธิและความเข้มข้นและให้พลังงานอย่างยั่งยืนตลอดทั้งเช้า ต่อไปนี้คืออาหารบางชนิดที่คุณควรบริโภคและหลีกเลี่ยงเป็นอย่างแรกในตอนเช้า แปด อาหารแนะนำให้กินตอนท้องว่าง หนึ่ง น้ำมะนาวอุ่นๆ การดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆในขณะท้องว่างสามารถช่วยกระตุ้นการเผาผลาญและปรับปรุงการย่อยอาหารได้ สอง ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตเป็นแหล่งไฟเบอร์ชั้นดีและช่วยให้คุณรู้สึกอิ่มตลอดเช้า สาม กรีกโยเกิร์ต โยเกิร์ตกรีกนั้นอุดมไปด้วยโปรตีนและโปรไบโอติกซึ่งมีส่วนช่วยในการส่งเสริมสุขภาพลำไส้ สี่ ไข่ เต็มไปด้วยโปรตีนและสารอาหารที่จำเป็นทำให้ไข่เป็นอาหารเช้าที่ให้พลังงานและมีประโยชน์ต่อร่างกาย ห้า ชาเขียว อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระช่วยกระตุ้นการเผาผลาญและช่วยเผาผลาญไขมัน หก ผลเบอร์รี่ นั้นมีแคลอรี่ต่ำแต่สูงด้วยใยอาหารทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก เจ็ด อัลมอนด์ เป็นแหล่งของไขมันดีโปรตีนและใยอาหารทำให้อัลมอนด์เป็นของว่างที่ให้ความรู้สึกอิ่มท้องได้ดีเมื่อรับประทานตอนท้องว่าง แปด เมล็ดเจีย อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าสามและใยอาหารทำให้เป็นส่วนผสมที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงเหมาะสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่ข้อมูล เอ็น ดี ที วี สี่ อาหารอุดมไขมันดียิ่งกินยิ่งหน้าเด็กอยู่อ่อนกว่าอายุจริง เมื่ออายุมากขึ้นอาหารที่เรารับประทานมีผลอย่างมากต่อสุขภาพความแข็งแรงรูปลักษณ์คุณภาพชีวิต และความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ ร่างกายของเราต้องการสารอาหารหลากหลายชนิดเพื่อสนับสนุนกระบวนการแก่ชราตามธรรมชาติ สารอาหารบางชนิดอาจช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยเช่นการบำรุงผิวพรรณให้สุขภาพดี อย่างไรก็ตามการรับประทานอาหารบางชนิดโดยเฉพาะไม่ได้ทำให้คุณดูอ่อนเยาว์ลงอย่างเห็นได้ชัด และโภชนาการเป็นเพียงปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อการมีสุขภาพที่ดีในวัยสูงอายุ แต่การเพิ่มอาหารที่มีสารอาหารเข้มเข้าไปในอาหารของคุณจะช่วยให้คุณดูดีและรู้สึกดีขึ้นเมื่ออายุมากขอ อึนและต่อไปนี้เป็นอาหารที่อุดมด้วยไขมันดี สี่ชนิดยิ่งกินยิ่งหน้าเด็กอยู่อ่อนกว่าวัยสี่อาหารอุดมไขมันดียิ่งกินยิ่งหน้าเด็ก หนึ่ง ปลาที่มีไขมัน เช่นทูน่าและซาดีนนำมาซึ่งประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย แต่ปลาแซลมอนนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแห่งกรดไขมันโอเมก้าสามโดยเฉพาะกรดอัลฟาลิโนเลนิก ซึ่งช่วยลดความแห้งกร้านและยังช่วยบรรเทาอาการของโรคเรื้อรังเช่นโรคสะเก็ดเงิน การรับประทานปลาแซลมอนเป็นประจำจะช่วยให้ผิวของคุณทั้งเนียนนุ่มและกระชับสองน้ำมันมะกอกเอ็กตร้า เวอร์จิน เป็นหนึ่งในน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพที่สุดในโลกอุดมไปด้วยไขมันที่ดีต่อสุขภาพและสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดการอักเสบและความเสียหายจากอนุมูลอิสระในร่างกายอาหารที่มีส่วนผสมของน้ำมันมะกอกมาก เชื่อมโยงกับความเสี่ยงต่ำต่อโรคเรื้อรังเช่นโรคหัวใจ โรคเบาหวานชนิดที่สองเมตาบอลิกซินโดรมมะเร็งบางชนิดสามอะโวคาโด ปรากฏว่าการทานอะโวคาโดทอสเป็นอาหารเช้าไม่ได้แค่ทำให้คุณอิ่มท้องตลอดวันเท่านั้น ผลไม้สีเขียวเนื้อนุ่มเหล่านี้อุดมไปด้วยวิตามิน อี และ เอ ซึ่งช่วยปกป้องผิวของคุณจากรังสี ยู วี ที่รุนแรงและช่วยให้ผิวชุ่มชื้นลดความแห้งกร้านถึงเวลาทำเพสโต้อะโวคาโดสำหรับมื้อเย็นแล้ว สี่ เมล็ดแฟลก อุดมไปด้วยสารลิกแนนซึ่งมีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดและอินซูลินลดระดับคอเลสเตอรอล และลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งเต้านมและต่อมลูกหมากนอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า สาม ชนิดอัลฟาลิโนเลนิกซึ่งช่วยลดความเสียหายจากแสงแดดและปกป้องผิวจากรังสีอันตรายอ การบริโภคเมล็ดแฟลกอย่างสม่ำเสมอและควบคุมปริมาณจะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและเปล่งปลั่ง อุดมไปด้วยสารลิกแนนซึ่งมีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดและอินซูลินลดระดับคอเลสเตอรอล และลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งเต้านมและต่อมลูกหมาก นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าสามชนิดอัลฟาลิโนเลนิกซึ่งช่วยลดความเสียหายจากแสงแดดและปกป้องผิวจากรังสีอันตราย การบริโภคเมล็ดแฟลกอย่างสม่ำเสมอและควบคุมปริมาณจะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและเปล่งปลั่งอาหารห้าชนิดให้ไขมันดีแก่ร่างกายกำจัดคอเลสเตอรอลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไขมันดี กินมากไปน้ำหนักขึ้นหรือเปลน้ำตาลหล่อฮังก้วย คืออะไรแตกต่างจากน้ำตาลทั่วไปอย่างไรทำไมแพทย์แนะนำในปัจจุบันที่คนหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพและรับทราบกันดีว่าน้ำตาล คือสิ่งที่ต้องใส่ใจในการเลือกนั่นจึงทำให้หลายคนเริ่มทำความรู้จักกับสารให้ความหวานต่างๆแทนสำหรับน้ำตาลหล่อฮังก้วยเองก็เป็นสารให้ความหวานจากธรรมชาติรูปแบบหนึ่งแต่น้ำตาลหล่อฮังก้วย ดีอย่างไรทำไมแพทย์แนะนำให้ทานน้ำตาลหล่อฮังก้วยคืออะไรหล่อฮังก้วย หรือที่รู้จักกันในชื่อภาษาอังกฤษว่า monk fruit เป็นผลไม้ที่มีความหวานสูงมาก โดยสารให้ความหวานหลักที่ได้จากการสกัดผลหล่อฮังก้วยคือโมโกรไซซึ่งมีความหวานมากกว่าน้ำตาลทั่วไปถึง หนึ่งห้าศูนย์สามศูนย์ศูนย์ เท่า ทำให้เป็นที่นิยมนำมาใช้เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม เนื่องจากเป็นสารให้ความหวานตามธรรมชาติไม่มีแคลอรี่ และได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา เอฟ ดี เอ ว่าปลอดภัยต่อการบริโภคอย่างไรก็ตาม ผลิตภัณฑ์น้ำตาลหล่อฮังก้วยที่วางจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไปอาจไม่ได้มีส่วนประกอบเป็นโมโกรไซ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะมีการผสมสารให้ความหวานชนิดอื่นเช่นเอริทริทอล อิริทริทอล เข้าไปด้วยเนื่องจากโมโกรไซมีความหวานเข้มข้นมาก ทำให้การใช้งานและการผสมผสานในอาหารหรือเครื่องดื่มทำได้ยาก ดังนั้น ก่อนตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์น้ำตาลหล่อฮังก้วยควรอ่านฉลากสินค้าอย่างละเอียด เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและเหมาะสมกับความต้องการในการใช้งานข้อดีของน้ำตาลหล่อฮังก้วย น้ำตาลหล่อฮังก้วยหรือที่รู้จักกันในชื่อภาษาอังกฤษว่า monk fruit sweetener เป็นสารให้ความหวานจากธรรมชาติที่มีคุณสมบัติโดดเด่นหลายประการ ดังนี้ปราศจากแคลอรี่ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่ไม่ให้พลังงานทำให้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักหรือผู้ป่วยเบาหวานความหวานสูง สารโมโกรไซในน้ำตาลหล่อฮังก้วยให้ความหวานสูงกว่าน้ำตาลทรายทั่วไปถึง หนึ่งห้าศูนย์สามศูนย์ศูนย์ เท่าทำให้ใช้ในปริมาณน้อยแต่ให้ความหวานมากปลอดภัยต่อสุขภาพ สามารถบริโภคได้อย่างปลอดภัยและไม่มีผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายต่อร่างกายละลายได้ดีและทนความร้อน ละลายน้ำได้ดีและทนต่อความร้อนสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสเป็นเวลา สามสิบ นาทีทำให้สามารถนำไปใช้ในการผลิตอาหารและเครื่องดื่มได้หลากหลายชนิดรสชาติเป็นเอกลักษณ์ ช่วยปรับปรุงรสชาติของผลิตภัณฑ์ให้มีรสชาติที่หวานกลมกล่อมและเป็นธรรมชาติไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานและผู้ที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดป้องกันฟันผุ ไม่ก่อให้เกิดการผุของฟัน
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสาระน่ารู้ดีๆที่นำไปฝากที่นำมาฝากกัน ในวันนี้นะคะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนทั้งสามช่องทาง นะคะที่สื่อไปถึงนะคะ เอ่อหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้จะได้รับประโยชน์ดีๆจากสาระน่ารู้ดีๆมาฝากกันนะคะ บางทีสาระน่ารู้นะ มันก็ไม่ได้มีมามาบ่อยๆนะแต่ก็ยังมีคนมีเพื่อนๆเอ่อส่งให้อยู่เสมอแต่ บางทีบางครั้งก็ ลืมลืมบ้างว่าเออวันนี้จะต้องจัดรายการอัดคลิปนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ อันที่จริงนะอันที่จริงก็ อยากจะเอ่อ แบบ คืออยากจะ แบบอยากอยากจะแบบพาพาเพื่อน มาร่วมรายการเข้าสักคนนะแต่ เนื่องจากว่า sound card ไม่ใช่ sound card เสียนะ แต่ อะไรคะล่ะคือ บางคนอาจจะอัดยากไม่ได้ นะแต่บางคนอาจจะอัดยากได้นะ จริงๆถ้าถ้าเธอสมมติว่า จะชวนใครไป จะชวนใครมาร่วมรายการสักคนหนึ่ง นะก็เป็นคนที่คุ้นเคยที่เคยจับรวมกันเคยจับรายการร่วมกันมาก่อน นะในใน ช่วงนั้นๆนะคะ ในช่วงที่ยังไม่มี อะไรนะ ในช่วงที่เราแบบอ่ายังจับรายการไม่เป็นเอ้ยไม่ใช่สิยัง จัดรายการ และยังและยังไม่ได้เอาคลิปสาระดีๆมา ให้นะ นะคะ อาจจะมีสักครั้งหนึ่งที่เราแบบ อยากอยากพาเพื่อนๆมาเริ่ม มาเริ่มสนุกในรายการอย่างเงี้ยอ่ะ แต่ ยังไงมันก็เป็นได้แค่ความคิดแหละค่ะนะ ถึงจะอัดนะ มันก็ต้องอ่าถ้าคนที่อัดยอกได้นี่ก็ถือว่าดีมากเลยนะนะคะ เอ่อจะได้ช่วยกันนะ นะคะช่วยกัน เอาละค่ะวันนี้ ลารายการไปก่อนแล้วกันนะคะเนื่องจากว่า ป๊าป๊ากับมาม่ามาแล้วนะคะ ที่อัดรายการนั้นเนี่ยก็เพราะว่า คือ เอ่อมันเหมือนเอ่อ เราอัดคนเดียวอยู่อยู่คนเดียวแล้วก็ เอ่อช่วงนั้นที่ยัง ไม่มีอะไรนะเออก็ อัดคนเดียวแบบแบบนี้แหละนะคะ แต่เดี๋ยววันไหนถ้า วันไหนที่ที่อัดรายการนะคะ อาจจะอาจจะได้ชวน คนมาพูดคุยกันในรายการนะคะแต่แบบ แบบอัดยากแบบนี้แหละนะ แต่ต้องดูกันนะคะว่าใคร นะแต่เชื่อว่าเป็นคนเป็นคนที่ คุ้นเคยกันแน่นอนค่ะ เป็นคนที่คุ้นเคยกันแน่นอนแล้วก็ แล้วก็ เอ่อ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งวันน่าจะมีสักครั้งนะคะ ไม่ได้เชิญให้มา เอ่อคุยในรายการบ่อยนักหรอกนะ น่าจะประมาณสัก เอ่อ สองเดือนครั้งสามเดือนครั้งหรือไม่ก็ เอ่อ นานๆทีจะมีสักทีหนึ่งนะคะเอาละค่ะวันนี้ลาลารายการไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะเพราะว่าพ่อกับแม่มาละไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ